สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็เพื่อนๆชาว Facebook นะครับ ก็วันนี้ได้โอกาสจะมาร้องเพลงแล้วนะครับ ก็วันนี้จะมาร้องเพลงของพี่อ๋องกับพี่ปอมนะครับ เพลงคำตอบที่ไม่รู้นะครับ ก็ยังร้องไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็ลองฟังกันดูนะครับ โอเค อาจเป็นฟ้า อาจเป็นฝน ที่พาเราสองคนมาเจอ อาจเป็นฉัน อาจเป็นเธอ ที่ทำให้รักบังเกิด อาจเพราะอะไรที่ไม่อาจคาดฝัน แต่ทุกเสียงบอกฉันว่าใช่เธอ เกิดขึ้นยังไงก็ไม่รู้ เมื่อไรก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่ารักเธอเมื่อไร ก็ไม่ใช่คนในฝัน อย่างที่เคยวาดไว้ ไม่ใช่แบบที่เคยคิดตลอดมา คำตอบที่ใจไม่เคยรู้ แต่วันนี้ได้รู้ เธอคือทุกอย่างที่ตามหา เมื่อมีเธอตรงนี้ ก็ไม่มีคำถาม ทุกๆอย่าง ทุกคำตอบของใจ จบตรงคำว่าเธอ เมื่อความรัก สั่งให้รัก ปล่อยใจให้รักมันพาไป เมื่อตรงนี้ เดินไปทางไหน ปล่อยใจตามรักไปเธอ อาจเพราะอะไรที่ไม่อาจคาดฝัน แต่ทุกเสียงบอกฉันว่าใกล้เธอ เกิดขึ้นยังไงก็ไม่รู้ เมื่อไรก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่ารักเธอเมื่อไร ไม่ใช่คนในฝัน อย่างที่เคยคาดไว้ ไม่ใช่แบบที่เคยคิดตลอดมา คำตอบที่ใจไม่เคยรู้ แต่วันนี้ได้รู้ เธอคือทุกอย่างที่ตามหา เมื่อมีเธอตรงนี้ ก็ไม่มีคำถาม ทุกๆอย่าง ทุกคำตอบของใจ จบตรงคำว่าเธอ เกิดขึ้นยังไงก็ไม่รู้ เมื่อไรก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่ารักเธอเมื่อไร ไม่ใช่คนในฝัน อาจอย่างที่เคยคาดไว้ ไม่ใช่แบบที่เคยคิดตลอดมา คำตอบที่ใจไม่เคยรู้ แต่วันนี้ได้รู้ เธอคือทุกอย่างที่ตามหา เมื่อมีเธอตรงนี้ ก็ไม่มีคำถาม ทุกๆอย่าง ทุกคำตอบของใจ จบตรงคำว่าเธอ โอเค ก็เสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ พอดีเจ็บคอนิดหน่อย ก็เสียงอาจจะเพี้ยนอาจจะผิดไปไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ตีสองแล้วนะครับ ก็ง่วงแล้วก็ขอ เหมือนเดิมนะครับ มาบอกเพื่อนๆฝันดีเหมือนเดิม ก็ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ ก็ ขอติดตามพี่อ๋องกับพี่ออมตลอดไปนะครับ รักพี่ออมมากๆนะครับ พี่อ๋องก็ไปบอกพี่บองด้วยเดี๋ยวก่อนอีก <laughs> บ๊ายบายครับ